มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ไอ้เพิ่มทรัพย์มันกินแอปเปิลครับ ดูครับ ดูมันกินอย่างอร่อยอร่อยเหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ กินอย่างอร่อยอร่อย คลิปแรก ที่ผมเอาลงไป น้องกินมะม่วงนะครับ มาวันนี้กินแอปเปิลครับ ดูครับ กินอย่างอร่อยอร่อยครับ ไม่ได้เคี้ยวเล่นๆหรือว่า ทำเป็นเล่นอะไรนะครับ มันกินจริงๆนะครับ ดูได้เลยครับ ชอบกินผลไม้แล้วก็ผักมากนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ <laughs> กินกินกินลูกกินกิน กินต่อกินต่อ กินที่หมดลูกเออ <laughs> ดูเสียงกินนะครับกรอบกรอบเลย
มันมากินมะม่วงอีก
ดูเสียงกินไม่ธรรมดานะครับ กินเหมือน คนเรากินนะครับดังกรอบดังกรอบเลยนะครับ กินกินลูกกินกิน โอ้โห เคยเห็นไหมครับ หมา ชอบกินผลไม้กับผัก หรือมันเป็นเฉพาะพันธุ์ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมเกิดมาไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ ดูเสียงกินนี่ครับกรอบกรอบกรอบเลยครับ กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ผมจะลองแกล้งดูนะครับว่า ผมลองหยิบแอปเปิลออกจากปากแล้วก็มาวางดูนะครับ ว่าน้องจะตามมากินไหมนะครับ มามานี่ดูนะครับ ดูดูมาไหมดูครับมาไหม ปรากฏว่ามานะครับ โอ้โห ตามมากินถึงที่นะครับ โอ้โห ดูดิ <laughs> สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ เชื่อมาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาไปซื้อผักก่อนนะครับ จะเอาลงอีกรอบครับ โอเคครับ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายกล้องเลย บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายกล้อง นี่นี่นี่ทางนี้นี่นี่บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายกล้องทางนี้แล้ว <laughs> ไม่สนใจเลยนะครับ โอเคครับ